สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิว VSF1 นะครับ นี่ นิจินะฮะเจอมา Double Six ล็อตญี่ปุ่นนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง Just Toy นะครับสำหรับ กล่องนี้นะครับก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะฮะ ก็จะเป็นตัวโมเดลเสาแล้วก็ฐานนะครับผมมาเริ่มกันที่ตัวโมเดลก่อนครับ นี่พี่ใหญ่ของ นักรบเจอมา Double Six นะครับมีหมายเลข1ชัดเจนนะครับ เป็นสีแดงนะครับชุดเจอมา ดูหัวเข็มขัด นี่ฮะหัวเข็มขัดSparkling Red นะครับผม ตาปั๊มของเขา อยู่ที่ใต้ผ้าคลุมครับตรงนี้นะครับผม นี่ฮะ รายละเอียดสวยงามนะครับถุงมือ นี่ฮะ มาดูที่เสากันบ้างครับสำหรับเสานี่ก็จะเป็นตัว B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  เห็นไหมครับ B แล้วก็ฐานครับ เป็นตัว 2017 Made in China B นะครับโอ้ยเห็นว่าล็อตญี่ปุ่นกับล็อตฮ่องกงนี่ก็เขียนเหมือนกันหมดนะครับ ต่อไปก็ไปประกอบเลยครับ เรียบร้อยครับ อิจิครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ